สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับครูม่อนนะคะ วันนี้ครูม่อนก็จะมาชวนเด็กๆ อ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้ครูม่อนจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำพื้นฐานชุดที่ 1 ซึ่งในชุดนี้มีทั้งหมด 20 คำด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของครูม่อนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ คำที่ 1 นะคะคำว่าก็ กออเกาะ เกาะไม้โทก็ งงไหมคะเด็กๆ ไม้โทอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ อันนี้นะคะคำว่าก็คำนี้เป็นการเปลี่ยนรูปหรือว่าลดรูปของสระอนะคะ ซึ่งสระอเป็นสระเสียงสั้น แล้วก็เขียนแบบนี้นะคะ ก็คือมีแต่กอไก่กับไม้ไต่คูเนี่ยใช้ได้เฉพาะกับคำว่าก็เท่านั้นนะคะ ส่วนคำอื่นๆ ถ้าสระอมีตัวสะกด เขาจะเติมออ่างเข้าไปด้วย แล้วก็มีไม้ไต่คูด้วยนะคะ เพื่อรักษาระดับเสียงสั้นของสระอไว้นั่นเองค่ะ เด็กๆจำว่าคำว่าก็ก็คือกอไก่กับไม้ไต่คูนะคะ คำที่สองค่ะ กบ กอโอบกบ คำที่สามนะคะ กระจก กอรออะกระ จอโอกอจก กระจก คำที่สี่ กระจุย กอรออะกระ จออุยอจุย กระจุย คำที่ห้า กระดิ่ง กอรออะกระ ดออิงอดิง ดิงไม้เอก ดิ่ง กระดิ่ง คำที่หก กระดุม กอรออะกระ ดออุมอดุม กระดุม คำที่เจ็ด กระโดด กอรออะกระ ดอโอดอโดด กระโดด คำที่แปด กระต่าย กอรออะกระ ตออายอตายไม้เอกตาย กระต่าย คำที่ 9 กระถิน กรอะ กระ ถอ อิ นอ ถิน กระถิน คำที่ 10 กระเทียม กรอะ กระ ทอ เอีย มอ เทียม กระเทียม คำที่ 11 กระเบื้อง กรอะ กระ บอ เอือ งอ เบือง ไม้โท เบื้อง กระเบื้อง คำที่ 12 กระป๋อง กรอะ กระ ปอ งอ ปอง ไม้จัตวา ป๋อง คำที่ 13 กระเป๋า กรอะ กระ ปอ เอา เปา ไม้จัตวา เป๋า กระเป๋า คำที่ 14 กระโปรง กรอะ กระ ปอ รอ โอ งอ โปรง กระโปรง คำที่ 15 กะรอก กรอะ กระ รอ อก รอก กระรอก คำที่ 16 กลอ อัว กลัว กลัว คำที่ 17 กว่า กว อา กวา กวาไม้เอก กว่า คำที่ 18 กอ ด กอด คำที่ 19 กอ น กร ไม้เอก ก่อน คำที่ 20 กะ กอะ กะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านบัญชีคำพื้นฐาน 20 คำในวันนี้ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกกันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ครูม่อนก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ